ภัยรายวัน โดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน ไม่มีสัจจะในหมู่โจร วันนี้วาทกรรมที่มีความหมายงดงาม หมายถึงรูปแบบของความคิด หรือกรอบความคิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แสดงออกมาทางการพูดและการเขียนอย่างจริงจัง เปลี่ยนรูปแบบไปแล้ว ยุคสมัยใหม่นี้ ดูเหมือนบางประโยคที่นำมาเผยแพร่เป็นภาษาเขียนไม่เหมาะสม เป็นวาทกรรมการเมืองหยาบคาย ขึ้นต้นสารพัดสัตว์ลงท้ายด้วยมึงมึงกูกู ที่ว่ากันว่ามีความหมายงดงามอยู่บ้าง เป็นภาษาที่คุ้นเคยที่จะใช้กัน เช่น การเมืองไม่มีมิตรแท้ ไม่มีศัตรูที่ถาวร ใช้กันมาอย่างเก่าก่อน และความหมายชัดเจน แต่เพิ่งได้ยินวาทกรรมใหม่ๆ ออกจากปากนักการเมืองรุ่นใหม่ ที่จะตีความว่าภาษาที่เข้ากับยุคสมัยลองพิจารณาดูเอง ด้านไว้ก่อน พ่อสอนไว้ การเมืองทะเลาะกันเพราะไม่ลงตัว ผลประโยชน์เข้าตัวชั่วก็ว่าดี ผลประโยชน์ไม่มีดีก็ว่าชั่ว ขัดผลประโยชน์ดูสิ ไม่มีดีมีแต่ชั่ว ผลประโยชน์เข้าตัวชั่วทันทีโกงเท่านั้นถึงจะรอด ต้องรักษาสัจจะรวยเท่านั้นจะได้ครองโลก ก็คุ้นๆกันอยู่ในวงการธุรกิจการเมืองทั้งสิ้น ประชาชนอย่างเราไม่บังอาจคิดตามทำได้พรรคการเมืองสองพรรคเสียงข้างมากได้เสนอตัวจัดตั้งรัฐบาลยังมีความกระวนกระวายกระหายอำนาจที่จับต้องได้แต่นำมาครอบครองเป็นเจ้าของร่วมกันไม่ได้เพราะยังไม่ได้รับสัญญาณจากนายทุนผู้อยู่เบื้องหลังสั่งให้ถอนคลุมถุงชนออกจากกัน กับข้าวต้มมัดที่ต้องรัดกันอย่างเหนียวแน่น ห้ามแยกออกจนกว่าขั้นตอนสุดท้ายที่จำเป็นจะต้องทิ้งอีกฝ่ายให้ได้ก่อน แต่ขอเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ มีทางถอยอย่างเป็นรูปธรรมรออยู่ข้างหน้าตาอินกับตานาอย่าเพิ่งหมดแรงจะได้แบ่งกันกินทั่วหน้าอย่างแน่นอนท่องจำให้ขึ้นใจสัจจะไม่มีในหมู่โจรไว้ก่อนสืบจากข่าวรายงาน